สบายดีป้าลุง ตอนแลงๆ เนาะ ออกมาหาเลาะมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย บรรยากาศข้าวกำลังถอดยอด บรรยากาศแลงๆ ป้าลุงเอ้ย ตอนแลงๆ โอ้ ลมพัดมื้อนี้กว่า ครึ้ม ฝนตกสองมื้อสามมื้อป้าลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นหม่องเขาเจ้ามาเลี้ยงเป็ด นี่นะป้าลุง ที่เขาเจ้าจูดนี่ เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดแล้วเขาเจ้าสูบน้ำมาใส่ไฮ่นาให้เป็ด ให้เป็ดมันหลิ้น แต่ว่าเป็ดมันกินบักหอย เบิ่งดีกว่า พวกบักหอยโข่ง บักหอยยังบ่ได้เหลือเป็ดกิน มันเป็นหอยโข่งหอยเชอรี่ มีแต่บักขี้หอยเลยป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าดูดน้ำสาปลาให้เป็ดกิน มื้อนี้อากาศมันดีก็เลยว่ามาเลาะป้าลุงเอ้ย เลาะเบิ่งแถวข้างคันที่เขาเจ้าจูดนะ ฮูหนู คือสิบ่อยู่ดอกป้าลุงเอ้ย แต่เฮิงเลย มีแต่ฮูใหญ่ๆ ข้างคันนะ หม่องนี้สิเป็นหม่องนอนเขาเจ้า เถียงนาน้อยนี่ เขาเจ้าจูดใส่สามสี่ไฮ่พุ้นเด้ป้าลุงเอ้ย บัดยามตอนแลงเขาเจ้าก็ไล่มันไปอยู่หม่องเดียวกันเนาะ ยามตอนแลงเขาเจ้าก็ไล่มันไป มันสิมีเถียงดอก เขาสิไล่มันไปโฮมหม่องเดียว หรือว่าให้มันไข่บ่ ป๊าดโธ่ หัวไอ้นี่นะ หัวไอ้หนู โอ้ มาเฮ็ดใหม่ป้าลุงเอ้ย บ่าวเงียงกับบ่าวเวียงก็บ่ได้พากันมาใส่แต่เฮิงเลย หลายมื้อแล้ว เขาเจ้าจูบน้ำขึ้นว่าน้ำบก ว่าหาโตเตรียมพัฒนาบ่ เพราะว่าเลี้ยงเป็ดนี่มันมักเล่นน้ำเนาะ เพราะว่าหว่างเช้านี้น้องมอสออกข้างนอกกับอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นให้ออกข้างนอกนำ เห็นอยู่สองเจ้าสามเจ้าป้าลุงเอ้ย เขาหักเอาลง เบิ่งนึกว่าปี ปีก็หลายๆ ป้าลุงเอ้ย เอาไปกินได้ทั้งก้อย ก้อยกุ้งบ่ กุ้งก็คือสิบ่มีดอกยามนี้ป้าลุง เพราะน้ำมันบกแหละ น้ำคลองกลางอะบกแฮง ปีหลาย กล้วยก็หลาย หม่องเป็ดมาหลิ้น โอ้โห มีแต่กาบหอย โอ้ คันนาจึงเปลี่ยน หม่องเขาเจ้านั่งเผาเป็ดเด้อ มาเบิ่งหมากกระถินนำป้าลุงเอ้ย มาเล่นแล้วก็ย่างมาหาเบิ่งหมากกระถิน อันสิเป็นเถียงนา เขาเจ้านอนนี่แหละสงสัย เพราะว่ามันกางเต็นท์กางหยัง เขาเจ้าก็น่าสินอนหม่องนี้ ใบกะเพรานี่ อันนี้สิเป็นใบกะเพราม่วงป้าลุง เจ้าเขาจะมาได้ ป๊า ควายขี้กระเดือน เขาเจ้าสูบน้ำใส่ขี้กระเดือนหลายบาดนี่ มีแต่ควายขี้กระเดือนเลย โอ้ นก มาเบิ่งหมากกระถิน เบิ่งหมากกระถินแก่ เห็นสุดนะ แต่ยังน้อยผู้ป้าลุงเอ้ย มันอันน้อยสุดนะ ทันแก่สุดนี่แก่เลย สิเอาไปใส่ตำหมากหุ่งก่อน แต่ว่าคิดอยากกินกะปูเดี๋ยวนี้นะ อยากกินกะปูนา คือมื้อนั้นใส่ตำหมากหุ่งเคยจังว่าแซ่บอยู่ป้าลุงเอ้ย ได้หมากกระถินไปเห็นหมากยมบาดนี้ ป๊าด ป้าลุงเอ้ย คิดอยากส้ม มาเมื่อกี้นี่เห็นบักยม บาดนี้เห็นบักยม เดี๋ยวบักยมไปตำส้มกันป้าลุง บ่ค่อยมีเลยป้าลุงเอ้ย บักยม เอาไปตำส้มตำกิน โอ้ บ่มีแนวใส่ เสียดาย สงสัยฝนสิตก ครึ้มเลยป้าลุงเอ้ย ได้แล้วป้าลุง บักยม สิเอาไปตำส้มป้าลุง แต่ว่าส้มไปจำยม โอ้ เจ้าแก่เป็ดไปจากเลยนะ อันนี้สิบางเทื่อก็เป็นรถแก่เป็ดเด้ป้าลุง เขาใส่รถอันนี้เลย ส้ม มาต่อตอนแลงป้าลุงเอ้ย หาก็มาแต่เยียงอันหยังก็ อันกะปู
มันมี
อีหยัง
บักม่วงกินดีกว่า
บักม่วง
สิจ้างให้กินนี่หมากละ 10 บาทนะ
โอ้ย มาได้ <laughs> ข้อยกินแล้ว เว้นๆ ก็กินสองหน่วย ไปเยียงอันหาก็มาแต่เยียงกะปู กะปูก็มันๆ ป้าลุงเอ้ย กินมื้อนั้นคือจะว่าคักอยู่ เออ คั่วอยู่บ่ จะกินดิบอยู่ อ้ายไปหาก็มาแต่ใส่หนูว่าซั่น มื้อนี้ตำหมากหุ่งป้าลุงเอ้ย
ตำหมากหุ่ง สบายดีป้าลุง ตำหมากหุ่งแลง
กับข้าวแลง
กับข้าวแลง
อ้ายเพิ่นได้หนูมาป้าลุงเอ้ย ป๊าด ตัวบักใหญ่เลย
กินข้าวแลงกับน้องมอสเด้อ
แต่พี่มาเบิ่งดูพี่หนูนะ มันได้ตัวใหญ่แท้นะ ป๊าดโธ่
ประมาณโลบ่จักวะ
โลได้บ่
จังไรครับ
อ้ายไปใส่หนูมาบ่ลุงไงได้สองตัวมันดีกว่า ปิ้งกิน ขนจนดำตัวใหญ่อีหลี
ฉันตกหัวอยู่แล้ว นะไปให้เขากินให้ไอ้
โอ้ยมัน
อ้าวพี่ลืมเอาบอกอันปปูใส่
หึ ใส่ก็ได้คุยก็ได้แล้วแต่ เอาใส่รถพี่กินดิซะ
กินได้เบิด
กินได้เบิด <laughs> ไปคุยเอาก็ได้
คุยเอาฮะ พลาดอย่างนัว
ป้าถูกลุง
ผมมีพัก
มันน่ากันอันนั้นเนี่ยบ่ขึ้นอุ่นอยู่ขึ้นยังเย็นอยู่
เออของอ้ายเจ้าหากันยังมากิน
เออหากถือวังคำนี่แสดงว่านี่
หากระดอก
ตูนี่ก็โอ้สำนี่ก็พ่อแห้งแล้วบ่ลุงคันได้บ้านเฮานะสำสิขัวซั่นนี่ก็
แม่น
ถืออย่างเนาะ ใหญ่อยู่ที่สำแค้นเลยนี่ก็เลย อันนี้ก็สำแค้นแล้ว แต่ต้นนี้น่ะสำขา <laughs> อ้ายเพิ่นว่ากระดูกอ่อนยังเอามากินกระดูกแข็ง
แข็ง
กระดูกแข็งมากิน
กระดูกแข็งนี่เพิ่นบ่เอามา
ใหญ่เลยนี่นะ
เฮาต้องว่าว่ากระดูกอ่อนละแซ่บได้แต่เฮาบ่ได้กินอีกได้
<laughs> แซ่บได้นี่นะเบิ่งนี่มันจะสวดแล้วนี่ มาเด้อบ่ลุงเอ้ยกินข้าวเที่ยงกันวันนี้
สิเบิดเลย
ปูครับเอามาหน่อยเอาไว้
เอาเยอะ
ไปได้คักอยู่บ่กระปู
มันนะ
มันอันนั้นอะไรมันบ่ขึ้นมันบ่โอ้มันน่ะ
สบายดีป่ะลุงกินข้าวแลงน้องมอดเด้อ
มันนะ
มีตำบักหุ่งไก่ย่างไก่ย่างหาดาว ไก่ย่างดาวเดียวเขาบ่ได้ห่อนได้หาเขาหากันไปหากัน
หากระสวยหรือหากัน
บ่พูดแล้วแต่เว้นพูดแล้วเอาสอนกัน เอาไว้ข้างนอกกัน
ตำบักหุ่งมื้อนี้ได้กระปูแก้มเลย
กินอะไรกับบ่เบื่อล่ะ
รู้สึกว่าขึ้นเนาะ ผมมองเจ้ามาอ้ายกินมันออกฮ้อนปาก จะว่าอยู่พี่กินมือพี่
มันหวานเพิ่มเลย
หืม
หวานเพิ่ม
จักเลย กินสองหน่วยเมื่อวานนี้กินหน่อยหนึ่ง
หวานเพิ่ม
ฟ้ามันคือแข็งแท้
มันนะ
มันสิหยำได้อยู่บ่ อยากกินป่นมัน มื้ออื่นไปเยี่ยงกับปูมาป่นดีกว่า เออ
พอจีเฮ็ดเมนูหยังก็ลืมเลย เราก็มุ่งปูนคิดหยัง
หนึ่งโต สองโต สามโต น่ะ บักหำข้างหลังเจ้าน่ะลูก บ่เห็นบ่ เอา เอาไป นี่น่ะ นี่เนี่ย เดี๋ยวดิเด้อ เอาเขาไปให้ลูกพี่แป๊บเดียวหนึ่ง
เอาล่ะ
มันมากัดกัน
หมุนไปป่ะ
อุตส่าห์ห่อบักดำไปนำ เขาห้องลูกพี่ไปเขาห้องลูกพี่มันหลักมากมานั่งบักแดกก่อนตลาดนี่ตาย
มึงมันนะฮะ มึง ไปเห็นนั้นเขามากัดกัน
สิเฮ็ดจังได
กูบอกให้ล็อกให้ล็อก
หลอกมันบ่มีมือจะอีหยัง
มันบ่มีมือ มึงขาดไปละ
กุ้มเลยป่ะ
อืม
อ๋อมันจะเจ็บเลยเนี่ย
ได้ยินเสียงแอะแอะแอะมันก็บ่ทันไปนั่ง
ขึ้นมาประตูมั่ว
โอ้กี่โง่ยเหรอ กัดมันคือเหรอกูวะ แค่บักดำน่ะเล็บมือเล็บตีนก็ตัดแขวก็ตัด เพิ่นน่ะบ่ได้ตัดหยังก็บ่แพ้ของบักดำ ปานว่าขมะพม่ากับปานว่าไทยกับเขมรเอาโลด <laughs> โยนเนาะ ว่าเลยเจ้าดิต้นเนาะ ต้นผู้บ่ฮู้สิหมู่สิแม่ ตายอยู่ซื่อก็ตายเนาะ
กินเบิดกล้ามเลย กับผมมันเลย โค้งมันดิบๆแห่งมัน กินมันละเหมือนโค้งมันใหญ่เลย
มัน เนื้อมันหลายเลย ไข่ล้วนๆ นี่เป็นไข่
ไก่ตัวนี้แซ่บ แซ่บ
อร่อยครับ
ซื้อมาบางตัวก็แซ่บ จนเด็ดป้อน
เอาไว้ เขากินเนี่ย เดี๋ยวกูสร้าง
มันมีตุ๊กหนึ่ง มันสิเบิดเลย เดี๋ยวจะไปหามันค่ะ ทำไมพี่ห้ามตุ๊กมันสิเบิดอะมา อ้าว
ใช่
เธอทำอะไรของเธอ ป้าเธอโคตรสลาดเลยนี่นี่ลูกนี่
ตัวนี้ก็เสียด้วยกัน ตัวนี้เสียด้วยกันเลย
นี่ทางหลังนี่ละ โคตรฉลาดเลยขาบไก่มาให้หมูกิน คือแป๊บเดียวหนึ่งน้องพลอยนะนี่เบิดแหละ ประตูที่กินไว้
มันอื่นเหรอ
อื่นเลือดเลยบ่เนี่ย
อืมเอออ่ะ
มากินกระดูกเพิงแน่นอนบัดนี้กินกระดูกแน่อย่างเดียว
มีอันเพิ่นว่าเอาไว้ก่อนนั้น มีอันยังก็ลุงบอกเพิ่นว่า ฝากอันนั้นมาให้ลุงไง เพิ่นก็ว่าเราฝากเครื่องใช้หาจักอีหยังแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่เห็นบ่
แม่ถ้าคงจักแต่ว่าสบู่ ลุงก็สิว่าสิให้แล้ว เป็นอันเคยฝากให้แต่ข้าวน้องมดอยู่บ้านก็ฝากให้กันเขาแม่น้องเดือนเขา น้องดำน้องหยังนี่โอ้ยได้นำเราแต่เหิงแต่น้องมดยังน้อยๆบ่ลุงเอ้ย เพิ่นก็ลาวก็โทรเล่นนำตลอดแหละแต่ว่า น้องมดลงกรุงเทพซุนั้นเพิ่นว่า เพิ่นโทรถามที่อยู่แต่ว่าน้องมดเมื่อก่อนเพิ่น ว่าสิฝาก
เออเออ
หยังพวกหมอพวกหยังไม่ใช่นะ แต่ว่าข้อยก็มาคราวเดียวเมื่อ
เออ
มาส่วนหามื้อเมื่อ แล้วก็เลยมาอยู่เฮิงเลยเราก็เลยถามที่อยู่ ก็เลยฝากอันเครื่องใช้มาให้บ่ได้ซื้อนะ แต่กี้ว่าสิออกไปซื้อได้มื้อนี้นะ จักหยังแหน่เครื่องใช้นะ
เบิ่งก่อน
หากฮู้ว่าสบู่ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอิ้นลุงบ่วะ
ไม่เดี๋ยวกูหูทำแล้ว
ก็ได้สิลุง โอ้ว่าบ่เป็น
ห้องยัก
นะ
ที่เล็กห้อง
อิหยัง
เปิดลุงหน่อยจัง
เดินหนุกลายกับห้องหน้าห้อง
หน้าบ่
ห้องพี่
แล้วอันอายุหลายแล้วแล้วก็หลายแล้ว
เอินลุง เอินลุงคนแล้ว
ฝากมาให้ 3มื้อมาฮอดไวแท้พุ่นน่ะเฮาก็บอกแล้วแหละ เขาเก่งอยู่ป่านนี้ แพ็ค
เอาขานั้น
เราถามสบู่แล้วสองมื้อถามสบู่ เขาบอกว่าสบู่สม ปกติกัน สบู่ยังก็ได้เหรอวะ แต่ว่าใส่สบู่พวกอัน สบู่หยังวะพี่เวียดพวกพี่ซื้อให้ซื้อพวกหยังได้พี่
มันเป็นอะไร
ใส่แล้วมันคัน แพ้
แขกผิวยังอ่อน
เออแพ้สบู่เขาจะแบบสบู่ส้มแล้วไข้แน่ คันสบู่ส้มใส่สบู่ส้มกับสบู่กาบแก้วไข้แน่ ใส่สบู่อื่นมันคันแบบคัน นี่
ขนม
ขนม
โอวัลติน
โอวัลตินบอก
โอวัลตินอ๋อ
พวกโปรตีน
โอ้มาม่ามีมาม่าพร้อม
มาม่า
โอวัลตินไว้กินตอนเช้าขอบคุณหลายเด้ออยู่ดีมีแฮง
กับโอวัลติน
ไปเครื่องใส่สบู่ เออ มันสิเป็นเครื่องใช้
เบิ่งกัน
อ๋อ หยังพี่ แฟบบ่
แฟบ
ว่าจะเอาซื้อแฟบกัน มีแฟบแน่ แล้วก็
ไม้เขี่ยหู
มาม่า
มาม่า ยาสีฟัน ก็
ปากกา
หายหอปากกา
ปากกา แต่มันลืมบ่จัก เราเขียนอะไรไปแล้วลืม
แล้วก่อนจะเลยละเขียนนะ
สงสัยเราลืม อ๋อ เครื่องใช้ก็มีพวกยาสีฟัน ยาสระหัวนี่แหละ เออ พอบ่ได้ซื้อเนาะ
ดีแล้ว ดีแล้ว
มีแต่สบู่ส้มแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณแทนน้องมอสเด้อ อันพี่ชายนี่จะสิฮ้องได้เนาะ ฮ้องพี่ชายแล้วกัน <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ที่ส่งของมาให้น้องใช้ ก็ขอให้ร่ำรวยเนาะ ดีใจ
โอ้ แพ็คยังดีเลยนี่นะ ยาสระหัว แล้วก็มีเกลืออยู่บ่ เกลือบ่แม่นเนาะ
หยัง
ยา เออ เราถามว่าน้องมอสสบายอยู่บ่
เออ
ได้ซื้อยาให้ ยาแก้ไขเนาะ
แก้ไข ยา
มีพวกแฟบ พวกอันยาสีฟันหยังนี่แหละเนาะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้
โอวัลติน
นี่เอาไว้อ่านเขียน โอวัลติน มาม่า แพ็คหนึ่งบ่หรือห่อหนึ่ง
แพ็ค
ขอบคุณนะ
เกลือมันละอ่อนนะ
ผูมันอ่อนบ่
ผูแข็ง
กินข้าวต่อ แม่นบ่ เบิ่งคลิปก่อน
เลย
เลยแล้ว